แล้วเธอรู้ได้ไงเราจะไปหาปลา
เรารู้ว่าคืนนี้เธอจะไป เราก็เลยไม่อยากให้ไป
ทำไมอ่ะ
เราเป็นห่วง เราเลยเอาปลามาให้
อ๋อ ทุกคนนะไปหัวผมนะนางก็เลยเอาปลามาให้ผมนะ ปลามันยังไม่ตายเลยนะครับทุกคน
เอาลูกเอาปลามาจากไหน
ครับ อันนี้แฟนผมเอามาให้ครับแม่
เอาไม่โชว์เข้าบ้านเหรอ
ไม่ชวนครับเพราะว่าเขากลัวพ่อเพราะเพราะว่าเพราะว่าผมบอกว่าพ่อแม่อยู่อ่ะ
เอาไม่ต้องกลัวละ
แม่
จะเคลียร์ให้
แม่จะเคลียร์ให้ผมนะทุกคนผมดีใจมากๆเลยนะครับพี่พี่ แม่ได้ปลาตัวเบอร์เริ่มแล้วแม่ดูดิ แม่
ไหน
นี่ แม่จับไปเลย โอ้ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะผม Chai อารมณ์ดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็มีนัดกับอาจารย์สอนนะเราถ้าสองเนี่ยจะออกไปอ่า หากินในแม่น้ำกันนะช่วงนี้เนี่ยน้ำเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะพี่พี เอฟ ซี ครับแล้วก็วันนี้นะบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะพี่ๆนะ แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเปิดตัวเนี่ยผมได้กลิ่นอ่า กลิ่นคล้ายๆกุหลาบนะทุกคนนะไม่รู้ว่า อ่า น้องกุหลาบนะจะมาหาผมหรือเปล่านะพี่พี เอฟ ซี นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย แต่ว่าพ่อแม่ผมอยู่พ่อแม่ผมไม่อยู่นะอยู่แค่แม่ นะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปหาปลาวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะทุกคน นะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปกันเลยนะทุกคนนะแต่ว่าห้วยนะอยู่ฝั่งนู้นเลย ทางเข้าเนี่ยจะเป็นทางที่ผมเนี่ยไปเจอนางบ่อยๆนะทุกคนนะแล้วก็เดินลงไปห้วยก็จะต้องใช้เวลาประมาณสักอ่าสิบ ถึงยี่สิบนาทีนะทุกคนนะกว่าจะเดินลงไปถึงนะโอเคทุกคนผมก็จะถ่ายไปด้วยแล้วก็หาเห็ดไปด้วยนะทุกคนเพื่อมาดำรงชีวิตในป่าวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันแล้วเนาะไปจะไปก็ให้ทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศนะทุกคนนะอืมกลิ่นหอมมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นดอกไม้ อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะคล้ายๆดอกกุหลาบหรือเปล่า นะทุกคนตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าป่าไปดูรอยเห็ดนะทุกคนซึ่งห้วยผมน่าจะไปทางนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดทางนี้นานแล้วนะครับทุกคน ก็ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมีคนจะเดินออกมาจากป่านะพี่ๆครับ เฮ้ย เธอ สวัสดีครับ เธอเอาปลามาให้เราเหรอ
ใช่
เอา เธอไปจับยังไงอ่ะ
จากเกม
อ๋อใช้มือจับเหรอ
ใช่
โอ้ วันนี้เนี่ยพ่อแม่เราอยู่บ้านนะ ทุกคน พ่อผมออกไปข้างนอกนะแต่ว่าแม่อยู่ในบ้านเธอเข้ามาคุยกับเราไหม เข้ามาก่อนก็ได้รู้แม่เราใจดี มาดิ เธอไม่มาหรอ
มาเอาไปสิ
โอ้เราเกรงใจเธอมากเลยอะแล้วเธอรู้ได้ไงเราจะไปหาปลา
เรารู้ว่าคืนนี้เธอจะไป เราก็เลยไม่อยากให้ไป
ทำไมอะ
เราเป็นห่วง เราเลยเอาปลามาให้
อ๋อ ทุกคนนางไปหัวผมนะนางก็เลยเอาปลามาให้ผมนะ ขอบคุณนะ
มาเอาไปสิ
เธอไปเที่ยวบ้านเราไหมอ่ะอยู่แค่แม่เรา แม่เราใจดีนะ เธอไม่ไปคุยกับแม่เราหรอ ทำไมอ่ะ โอ้ทุกคนปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะเธอจับมาจากห้วยที่เธออยู่ใช่ไหม
ใช่
มันมีอีกเปล่าเราจะไปยิง
มีมาเอาไปสิ
อ๋อเธอไม่อยากให้เราเหนื่อยเหรอ
ใช่
ทุกคนผมจะเอ่อเข้าไปเอาปลาจากนางนะทุกคนนะ โหผมเนี่ยดีใจมากๆเลย เธอรู้เหรอเราจะไปยิงปลา
รู้
โอ้ โหตัวใหญ่มากเลยทุกคน เอาเราเกรงใจมากๆเลยไปคุยกับเราไหม แม่เราใจดีนะ เธอไม่ไปคุยกับเราเหรอ อ๋อทุกคน ว้าว เหมือนมันยังไม่ค่อยตายสักเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้เธอจับมาแบบสดๆเลยใช่เปล่า
ใช่
โอ้ นี่ไซส์โลเลยนะพี่พี เอฟ ซี ครับ โอ้คืนนี้ผมก็ไม่ต้องไป หาปลากินแล้วดิทุกคน ผมได้เมนูแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เธอจับคนเดียวเหรอ
ใช่
หรือว่าเธอจับกับพี่สาวเธอ
จับคนเดียว
โอ้ เดี๋ยวบ้านเราไม่มีผักอ่ะเดี๋ยวเราเด็ดไปให้เธอนะ
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอ ทุกคน ดูดิ เขาให้ผมนะ อ๋อทักทายพี่พี เอฟ ซี ยัง ที่เราสอนเธออ่ะอ๋อ พูดคำว่าสวัสดีค่ะ
จ้า
ทางน่ากินมากๆเลยนะ โอ้ทำไมหัวเธอปลาเยอะจัง เดี๋ยวเราจะไปยิงได้ไหม
ใช่
ได้หรอ อืม คน ใจมาก แต่ว่าพ่อเราไม่อยู่บ้านนะอยู่แค่แม่เราแม่เราไม่ได้หรอก แม่เราใจดี ไปเปล่า ทุกคนเหมือนนางไม่อยากไปนะทุกคนนะ โอ้ตัวใหญ่มาก
เราต้องกลับแล้วนะ
เธอกลับแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเธอกลับไวจัง
อันตราย
อันตรายเหรอ
กำลังจะมา
ฮะ อะไรนะ
อันตราย
อ๋อเธอต้องรีบกลับใช่ไหม
ใช่
อ๋อเธอขอพ่อแม่เธอมาใช่เปล่า
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวถ้าพ่อแม่เราไม่อยู่อ่ะเธอชวนพ่อแม่เธอมาเที่ยวได้ได้นะ
ใช่
โอ้ทุกคน ปลาตัวเริ่มเลยอะ ตัวใหญ่มาก เป็นปลาจากห้วยที่เขาอยู่นะทุกคน เธอ ขอบคุณนะ รักเธอมากๆนะ เดี๋ยววันหลังเราพาเธอไปเที่ยวนะ ทุกคนนางจะกลับแล้วนะ เรา อ๋อทุกคน นางเข้าไปในป่าแล้วนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะเอานี่ไปให้อ่าแม่ด้วยนะครับพอดีแม่ผมอยู่บ้านนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ปลามันยังไม่ตายเลยนะครับทุกคน ปลาสดๆเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี โอ้ แม่ผมอยู่ด้วยอะ
เอาลูกเอาปลามาจากไหน
ครับ อันนี้แฟนผมเอามาให้ครับแม่
เอาแม่ชอบเข้าบ้านเหรอ
ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเขากลัวพ่อเพราะเพราะว่าเพราะว่าผมบอกว่าพ่อแม่อยู่อ่ะ
เอาไม่ต้องกลัวละ
ทุกคนแม่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคนแต่ว่าเขาใจดีมากๆเลยแม่ แล้วพ่อจะว่าแล้วอ่ะแม่
เขาไม่ว่าอะไรหรอก
แม่จะเคลียร์ให้ผมใช่ไหม
ใช่ แม่จะเคลียร์ให้
ทุกคนแม่ แม่จะเคลียร์ให้ผมนะทุกคนผมดีใจมากๆเลยนะครับพี่พี่ แม่ได้ปลาตัวเบอเริ่มแล้วแม่ดูดิ แม่
ไหน
นี่
เออ
แม่จับไปเลย โอ้ทุกคนปลายังไม่ตายแม่ ทุกคนปลายังไม่ตายนะ โอ้แม่วันนี้ได้กับข้าวแล้วนะ ลูกลูกสะใภ้แม่เอามาให้
ลูกสะใภ้เนี่ยน่ารักจัง
โอ้ ใช่แม่ต้องเจอตัวจริงน่ารักกว่านี้
ใช่ป่ะไม่รู้
ใช่แม่แต่ว่าพ่อเขาพ่อผมไม่ชอบอ่ะแม่แม่แม่ช่วยผมคุยได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
ทุกคนผมบอกแม่ว่า
ให้
โอเคแม่ขอบคุณครับ ทุกคนผมบอกว่าอ่าให้แม่ช่วยคุยนะทุกคน โอ้เมื่อกี้เสียดายมากๆเลย ผมก็บอกอ่า น้องกุหลาบเลยนะว่าแม่เราอะใจดีนะทุกคนแต่แม่ผมอะใจดีมากๆเลย ทุกคนครับผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเลือกตั้งด้วยนะครับเสียงก็อาจจะดังนิดหนึ่งครับทุกคน โหผมดีใจมากๆเลย ที่แม่ผมบอกว่า อ๋อชวนนางเข้าบ้านนะทุกคน นะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ต้องไปยิงปลาแล้วนะครับ นะทุกคน โหรู้สึกดีใจมาก ไม่รู้จะเอาไงต่อเนี่ย ก็เลยจะพาทุกคนดูดอกไม้กันดีกว่านะพี่พี เอฟ ซี ครับ โอ้ บรรยากาศวันนี้ก็ อ๋อดีมากๆเลยนะพี่พี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมไป คุยกับพี่พี เอฟ ซี ฝั่งนี้กันเลยนะพี่ๆครับ ผมดีใจมากๆเลย ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เอ่อไปทำอะไรกินนะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามผมกันต่อนะว่าผมนะจะไปทำอะไรกินนะครับ ผมก็เลยแบบว่าดีใจมากๆเลยนะทุกคน ที่ไม่ต้องไปยิงปลาให้เหนื่อยนะครับมีคนที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยห่วงผมตลอดเลยนะวันไหนที่ผมคิดว่าการดำปลาเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยนะทุกคนบางทีเนี่ยก็เอ่อ มีพวกแมลงเข้าหูนะทุกคนแมลงใต้น้ำอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายหรือว่ายิงโดนกันเองนะครับนางก็เลยเป็นห่วงผมนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็เลยได้เอาปลามาให้ผมนะสองตัวเลยพี่พี่ กินอิ่มเลยนะครับ ก็คือดีมากๆเลยเป็นปลาแบบ ปลาน้ำจืดนะทุกคนนะ อร่อยมากๆเลยปลาตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะแต่ว่าคล้ายๆปลานิลเลยนะพี่ๆนะ คล้ายๆปลานิลห้วยเลยนะพี่ๆนะก็คือมีความตัวใหญ่มากๆเลยแล้วก็เขาเนี่ยเอามาให้ผมแบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคน คือแบบว่ายังไม่ตายนั่นเองนะทุกคนนะ ก็คือนางจับปลาเก่งมากๆเลย ถ้าผมอยู่กับเขาเนี่ยผมไม่น่าจะอด กินได้นะครับทุกคน เพราะว่าเขาทำเพื่อผมจริงๆนะ แม้กระทั่งแบบว่าพ่อแม่ผมว่าเขาเนี่ยพ่อผมว่าเขาเนี่ยเขาก็ยังมาหาผมตลอดเลยหรือก็คอยเป็นห่วงผมตลอดเลยนะทุกคนนะแต่ว่าแม่ผมเนี่ยบอกว่าอ่าใจดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกสะใภ้อะเอาของมาให้กินนะทุกคนแล้วก็ส่วนเรื่องพ่อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยคุยนะครับว่าอ่า จะไปกันยังไงกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรบ้างนะพี่พี่ เอฟ ซี ครับเพียงแค่ว่าให้ทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศนะครับทุกคนโอเค คนเดี๋ยวผมเนี่ยจะอ่าเข้าไปตามหานางอย่างด่วนเลยนะครับและก็จะแจ้งข่าวดีนะครับนะว่าแม่ผมอ่ะอ่ายอมรับนางแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะเมื่อกี้นะผมเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับแม่ผมแล้วนะทุกคนนะผมผมบอกเลยนะถ้าแม่ผมเนี่ยอนุโลมนะเพราะผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยรักแม่ผมมากๆเลยนะเขาเอาใจทุกอย่างเลยนะทุกคน นะเดี๋ยวผมน่าจะอ่าวิ่งเข้าไปหานางแล้วก็บอกข่าวดีด้วยนะครับนางเนี่ยก็จะได้รู้สึกดีนะพี่พี เอฟ ซี ครับ นะได้แบบว่ารู้สึกดีแบบว่าอ่า แบบว่าได้รับข่าวดีอะเนาะสำหรับเขาอาจจะเครียดมานานนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเข้าไปหานางแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่านางเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะเขาน่าจะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับพี่ๆนะเขาก็เป็นคนมีบุญมีวาสนานะครับทุกคนนะเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆนะแต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยผมก็จะตั้งกล้องทิ้งไว้ตรงนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ นะไม่รู้ว่าชาวโลกก็มีปัญหามากมายเลยนะแต่ละวันเนี่ยก็ ด่าผัวด่า ด่าลูกด่าเต้าไม่รู้ว่าไม่เกรงใจกันมั่งเลยอะถึง บ้านชาวบ้านกันเต็มทั้งหมู่บ้านเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าพวกเขาเครียดอะไรกันนะพี่ๆนะก็แต่ละคนก็อย่าไปเครียดนะทุกคนก็ทำเท่าที่ได้นะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะอาจจะถูกตำหนินิดหนึ่งนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะพี่ๆเราก็ ทำดีทุกทุกวันก็อาจจะยากสำหรับเรานิดหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าสำหรับผมนะทำเต็มที่แล้วนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าผมจะ ไม่เอากล้องไปนะพี่ๆเพราะว่าเอากล้องเอากล้องเข้าไปไม่ได้นะครับก็อาจจะมีเสียงเรียกตั้งบ้างนะพี่ๆนะช่วงนี้ก็การเมืองก็เริ่มจะมานิดหนึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ ผมเนี่ยดีใจมากๆเลยที่แม่ผมนะพูดอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าแม่ผมอะพูดจริงทำจริงนะพี่ๆ เอฟ ซี ครับโอเคไป
เอาแว่ไข่เปิ้ลน้อย โอ้แก่แล้ว
โอเคทุกคน ผมก็ได้บอกเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอ่าเขาก็ดีใจมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเตรียมตัวเก็บของแล้วก็เอ่อพานางไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ โอเคก็วันนี้เนี่ยก็ ผมไม่คิดว่าจะมีอ่า เพื่อนพ่อผมหรือว่าเป็นหลานพ่อผมเนี่ยมาเที่ยวด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี นะก็ผมดีใจมากๆเลยนะโอเค ก็ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันต่อนะครับ นี่เลยเพื่อหลานพ่อผมนะทุกคน
สวัสดีครับ
นี่โหหล่อมากๆเลยทุกคน
สู้ๆสู้ๆ
สู้ๆนะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมต้อนรับหรือว่าทำอะไรกินในบ้านเลยนะครับนะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ เพราะว่าผมไม่ว่างแล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่ให้ผมเนี่ยโอกาสผมในวันนี้นะครับนะโอเค เจอกันคลิปหน้าครับ